สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เป็นตาหักสุขุสุคนครับผม ช่องต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับ มาหอดมาถึงงานแล้วครับพี่น้อง มาจาก เขาตาโลพัทยาใต้นะครับ เดินทางมานะครับ ตลาดรวยทรัพย์นะครับ ระยะทาง 110 กิโลนะครับเพิ่งมาหอดมาถึงมาหอดตี 5พอดีครับพี่น้อง
นั่นมองจอดเนาะ
นะมาหอดตี 5พอดีเลยนะครับ
ไอ้นี่
เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศนะครับ ตรงลานแสดงของมื้อนี้พี่น้องได้เบิ่งนะครับสิถ่ายให้เบิ่งทุกๆหม่องที่ไปฮอดนะพี่น้อง
อืม
ตลาดรวยทรัพย์นี่เคยมาเล่นหลายเทื่อแล้วนะครับ ฤดูกาลละ3เที่ยพุ่นนะครับพี่น้อง ตลาดรวยทรัพย์ เลิกตี 2นะครับ มาหม่องนี้นั่นก็เลิกประมาณนี้นะครับ
ตัวนี้มันคงจอดได้บ่วะเออเข้าไอ้ตัวนี้สิ
เอานี่ก่อนก่อนแล้วค่อยเอานี่ก่อนโอเค
กำลังลงบานอยู่จำบ่ได้
มาหอดมาถึงแล้วพุ่นหลังเวทีทางพุ่นติดของน้ำ
รถบัสเฮาอยู่นี่
รถบ้านเฮาก็จอดนี่ละน้ำมูนี่ละมาหอดตี 5พอดีครับพี่น้องครับ ตลาดรวยทรัพย์บางบ่อสมุทรปราการนะครับอู้เดินเล่นคือมีแต่ต้นหญ้าแต่เนาะบัดนี่หมองซักผ้าแม่ไม่กินตลาดรวยทรัพย์มื้อแลงพอกันอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศมาถึงฮอดงานแล้วนะครับ ครั้งแรกของฤดูกาลนี้นะครับพี่น้องนะครับหานเวทีก็สิตั้งอยู่ตรงนี้นะครับที่ตรงนี้หานเวทีอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปิดแฟลชกันเปิดได้บ่โอเคหมองตั้งเวทีเออ นะครับลานกว้างอยู่เด้ครับพี่น้องครับ กว้างเติบอยู่แต่ว่าหญ้าขึ้นจักหน่อย นะครับ ภาวนาก็อย่าให้ฝนตกอีก เดี๋ยวมันสิลม เวทีก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณนี้แหละ ครับหันหน้าไปทางพุ้น โอ้บ้านหลังนี้ก็ถ้าได้แล้วอยู่ มาตอนนั้นนะก่อสร้างปีที่แล้ว โอ้ อย่าทักทายกันเถอะมาเอ้ย สิมาหอดมาถึงเป็นขั้นแรกนะครับตลอดเพราะว่าผม ออกจากงานกับตรงดิ่งมานี่เลยนะครับ ผมมีหมองนอนบ่ยากนะครับ กำลังชี้แจง ไอ้ไปไปไป เอ้ย <laughs> ทักทายกันเลยพี่น้อง มาฮอดแล้วบ่นะ มาฮอดแล้ว เอ้ย โอ้เจ้ามึงเกลียดดินได้มึงนี่ไหม เกลียดดินครับมันเกลียดดินไม่ไหม ห้อยรถแมคโคร นี่ขี้ตม จังเลย ก็แม่นฝนตกลงมาอีกนี่จังไดเนาะ เป็นแนวนี้สนาม ภาวนาใหญ่มันตกครับนะครับ โดนๆมาพอกันเนาะพี่น้องนะครับทางสมุทรปราการ นะครับมืออื่นก็สิไปทาง เขตเดอะมอลล์บางกะปิ นะครับตลาดตะวันนา มืออื่นลานปูนอย่างดีเลยมืออื่น แต่ว่ามือนี้นี่ลาน คือเป็นทรงเกรดใหม่ๆจังซี่เนาะ นี่รถโฆษณา นะครับ ตลาดรวยทรัพย์ มาหอดมาถึงอย่างปลอดภัยมื้อแลงก็พ้อกันอยู่ตรงนี้แหละครับ มื้อนี้มายามใดก็ คนหลายตลอดเด้พี่น้องครับ วิกแตก เมื่อคืนนี้อู้ยอยู่พัทยาพี่น้อง เมื่อคืนนี้ คนก็ล้นคือกันนะครับคนล้นเลยคนหลายแฮง นะครับม่วนกุ๊บจนฮอดตี 2ครับอยู่ นะครับพัทยาเขาตาโล นะครับเขาตาโลพัทยาใต้นะครับ ม่วนตั้งแต่ 2 ทุ่ม จนฮอดตี 2กักบ่ได้หยุดเลยมือกลองนะครับ <laughs> นะครับยาวเลย นะครับคน วิกแตกเลยพี่น้องครับ นะครับ อันนี้คือความได้เปรียบของสาวน้อยที่ลงมาก่อนนะครับ นะครับไปเล่นหม่องใดคนก็สิ คิดว่าหลายหม่องหันละเพราะว่า โดนๆพ้อกันเทียนะครับถึงเป็นหมอลำคณะแรกที่ลงมาแถวกรุงเทพแถวปริมณฑล นะครับ มันก็เลย ได้เปรียบไปหน่อยก็คือคนสิหลาย นะครับ ขอเพียงแค่บ่พ้อฝนแค่นั้นล่ะพี่น้อง เนาะ ครับแหกมันเราคือบ่พ้อฝนตั้งแต่2มื้อแรกก็คือสิบ่พ้อดอกมื้อนี้ บ่มีดอกนะครับเพราะมันใหญ่มีนะครับพี่น้อง ผมอาจสิถ่ายได้ให้พี่น้องได้เบิ่งบ่หลายคลิปเด้อพี่น้องครับเพราะว่า พักผ่อนเนาะนะครับมาฮอดจังซี่ก็สิได้ประมาณคลิปนึง นะครับยามมื้อแลงอีกประมาณคลิปนึง นะครับ เพราะว่าต้องแต่งตัวตะเวนเด้บ่มีเวลาสิได้ ถ่ายหลายๆคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วแม่ปีนี้แหม ว่ามันแต่งตัวตะเวนเราขึ้น หมอลำช่วงร้องเอิ้นคนตะเวนแล้วก็ช่วง เพลงแรกโชว์แรกไข่ออก แล้วก็ไปช่วงตลก คันตลกแล้วไปช่วง160 ปีแล้วก็ช่วงหมอลำฉากแรกนะครับโอ้ยผมบ่มีเวลาของสิถ่ายคลิปอีหลาเลยนะครับช่วงอีหลาออก นะครับ ขั้นมือใด ผมเล่นเป็นผาแดงพุ่นล่ะผมยังสิได้ถ่ายคลิปอีหลาผมออกฉาก3เด้ผาแดงยังสิได้ถ่ายคลิปช่วงอีหลาออกร้องเพลงนะครับได้กับพี่ดอกฝากพี่น้องเบิ่งเด้อนะครับ ถึงสิบ่ค่อยได้ถ่ายหลายกับพี่น้องก็ฝากติดตามแน่ นะครับเบิ่งคลิปให้แน่น้อยคลิปน้อยถ่ายน้อยคลิปพี่น้องก็เบิ่งให้แน่คลิปละ 2-3 หมื่น 40,000 ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พอฮอดแล้วก็ ผมถ่ายบรรยากาศแบบนี้ล่ะให้พี่น้องได้เบิ่งทุกๆงาน นะครับ เอาขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องเดี๋ยว ไป กินข้าวอยู่ทั้งรถก่อนแล้วก็ อาบน้ำ นะครับพักผ่อน นะครับ
มากินข้าว
ไม่กินได้ยังกินหนอ ครับ
ได้ปลาแดกบอง
มากินข้าวนำกันพี่น้องครับ โอ้ยท่านได้กินข้าวแลงอยู่
เจ้า
โอ้ยข้าวเจ้า
พอดีเพิ่นมาขายบางหันเพิ่นทันได้ขายดอกไปเฉียวเพิ่นเอา
ว่า โอ้
อยู่ตลาดเพิ่นสิขายตอนสวย ก็เลยไปเฉียวเอาหิวหลาย
หิว
หิวหลายจ้าเอาให้หนูก่อนแหน่
ติ เอาให้หนูก่อนแน่บ่ติ
อืม บ่เป็นหยังเด้อ
มีหยังกินแน่น้อเนาะ พี่น้อง โอ้ปลาแดกบอง ปลาแดกบองอันนี้ อ่อมไก่ นะครับแล้วก็ ผัดกะเพรา
บ่มีถ้วยเลยสิตัดอันนี้ใส่ให้
เจ้า กินข้าวอาบน้ำแล้วก็สินอนเนาะพี่น้อง นะครับ นี่ล่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งคลิปให้นะครับ
มื้อแลงพ้อกันเด้อจ้าตลาดรวยทรัพย์
ตลาดรวยทรัพย์
ใครจะมาหา
มาหาได้เด้อพี่น้องเด้อมาฮอดแล้วก็ทักทายกันแหน่หน้าเวทีนะครับ
จ้า
ถ้าคนหลายก็ย่างแหย่เข้ามาทักทายแหน่เดี๋ยวบ่เห็นเด้พี่น้องถ้าบ่ย่างเข้ามาหากัน
แม่นค่ะ
แม่นครับต้องย่างเข้ามาหากันเนาะจั่งสิเห็นนะครับไฟมันแยงตาเด้พี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นเด้ นะครับขอบคุณทุกการติดตามพี่น้องขอบคุณทุกแรงแชร์ทุกกำลังใจครับเดี๋ยวสิมีเวลาถ้า นะครับตื่นได้เบิ่งก็สิได้ถ่ายคลิปพี่น้องได้เบิ่งจัก คลิป2คลิปนะครับมาฮอดงานก็คลิปหนึ่ง นะครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ กินข้าวนำกันตะบัด
สวัสดีค่ะ
จ้า
กินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าทางนี้กินแล้วสินอนเด้นี่ <laughs> บ่แม่นกินแล้วเฮ็ดเวียกเด้ทางนี้กินแล้วนอน
จ้า มาพี่น้อง